สวัสดีนะครับ มาพบกับ Chaiseri Builder นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการวางผังอาคารนะครับ ในงานก่อสร้างนะครับ การเริ่มต้นงานก่อสร้างนะครับ งานแรกที่เราต้องทำ ก็คือการวางผังอาคารนะครับ การวางผังอาคารก็คือการที่เรา เอาแปลนบ้านนะครับของเรานะครับ ไปวางลงบนที่ดินนะครับ ทีนี้เราจะมีการ จัดวางผังบ้านยังไง ให้ไปลงในที่ดินได้นะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้นะครับ เราต้อง มารู้จักเรื่องของผังอาคารก่อนนะครับ ผังอาคารเดี๋ยวจะอธิบายในแบบผังฐานรากอันนี้เป็นผังฐานรากนะครับ มันจะเห็นภาพชัดเพราะว่าจะมีรายละเอียดของเสา ในผังอาคารเนี่ยครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเรื่องของ grid line grid line ก็คือเส้นนะครับ เส้นที่สร้างขึ้นมา เพื่อเอาไว้สำหรับกำหนดพิกัดหรือตำแหน่งของเสานะครับ ซึ่ง มันก็คือเส้น2เส้น2แกนที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนเส้นตารางนะครับ แกนหนึ่งก็คือแกนตั้งนะครับ ที่จะเป็นแกนตัวนี้ นะ แกนด้านนี้เป็นแกนตั้งนะครับ เป็นแกนตั้ง โดยจะมีระยะห่าง ตามตำแหน่งของเสานะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือเส้นแกนนอนนะคือเส้นด้านนี้ เส้นด้านนี้เป็นเส้นแกนนอน จุดที่2เส้นนี้ตัดกันตั้งฉากกันนะครับ เรามาตัดกัน ตรงนั้นจะเป็นตำแหน่งของเสา โดยจะมีการตั้งชื่อนะครับ เหมือนกำหนดเป็นโค้ด ก็คือตั้งชื่อเส้นนี้ในแนวตั้งนี้อาจจะเป็น1 2 เส้นที่3 เส้นที่4 แบบนี้ ส่วนในแนวนอนอาจจะตั้งเป็นตัวอักษร อย่างนี้ก็เป็น A B C D จุดที่ตัดกันมันจะระบุเป็นชื่อ เวลาเราอ้างอิงพูดถึงเราจะได้รู้ได้ว่ามันเป็นตำแหน่งอะไร เช่นอย่างนี้ก็คือเรียกว่า 1A อย่างนี้นะครับ 1A นะครับ หรือตรงนี้ก็เรียกว่า 2B แบบนี้ ตรงนี้ก็คือ 4D นะครับ grid line ก็คือมันเป็นเหมือนเส้นตารางเป็นเส้น grid ที่แบ่ง เพื่อจะระบุตำแหน่งของเสา ซึ่งตำแหน่งของเสาเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะถูกกำหนดขึ้นมาจากสถาปนิกที่ออกแบบตัวอย่างถ้าเป็นโครงสร้างบ้านนะครับ ก็คือออกแบบบ้านออกมา แล้วก็ สถาปนิกก็จะกำหนดตำแหน่งเอาไว้นะครับ แล้วก็จะแบ่ง grid line ตามตำแหน่งของเสานั้นๆ นะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นขั้นตอนในเรื่องของการวางผังอาคารนะครับ ผังอาคารเนี่ยจะกำหนดเอาไว้ที่แบบผังบริเวณนะครับ ตรงนี้นะแบบก็มีเขียนไว้ผังบริเวณ ผังบริเวณก็คือผังที่ มีกำหนดตัวของบ้าน ที่วางอยู่ในที่ดินนะครับ ก็จะมีในแบบก็จะมีแบบผังบริเวณ แล้วก็จะมีบอกทิศทาง ของทิศเอาไว้นะครับ ทีนี้ผังในผังบริเวณเนี่ย นะครับ มันก็จะมีรูปแบบของที่ดินนะครับ จะมีกำหนดก็คือหมุดเขตที่ดินเอาไว้ นี่ตามมุม อันนี้คือหมุดเขตที่ดินนะครับ การวางผังอาคารก็คือการที่เราวางแปลนบ้านนะครับ ที่ออกแบบเอาไว้เนี่ยไปวางลงในเขตที่ดินนะครับ ซึ่งผู้แบบก็จะแบบออกแบบเอาไว้ ว่าผังของตัวบ้านเนี่ยวางอยู่ในที่ดินยังไง นะครับ ปัญหาหรือว่า ความยากในการวางผังที่ดินที่เราจะวางตัวอาคารลงในผังที่ดินก็คือว่า ที่ดินนะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เป็น ตารางเป็นสี่เหลี่ยมง่ายๆแบบนี้ มันจะเป็นที่โล่งๆแล้วก็มันจะไม่มีเส้นบอกมันจะไม่มีเส้นตีให้เราแบบนี้ มันจะเป็นที่โล่งๆมีหญ้าหรือว่าระดับก็อาจจะไม่เท่ากันเป็นสูงๆต่ำๆแล้วก็เราก็จะเวลาเราไปหน้างานเราก็จะไม่รู้ว่ามันเฮ้ยเส้นมันอยู่ตรงไหนตรงไหนคือฉาก เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่เราจะต้องทำ ในการ ที่เราจะวางผังได้ก็คือเราต้องรู้หมุดเขตที่ดินก่อนนะครับ หมุดเขตที่ดิน ก็คืออย่างในแบบนี้มันก็จะกำหนดเอาไว้แบบนี้ นะครับตามมุมอย่างนี้เราต้องหาหมุดเขตที่ดินให้ได้ก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ต้องลองวัดระยะ ก็คือการตรวจสอบว่า ระยะตามที่กำหนดเอาไว้ในแบบอย่างเงี้ยนะครับอย่างนี้ อย่างหมุดตัวนี้มาถึงหมุดตัวนี้ นะครับในแบบก็กำหนดเอาไว้แบบนี้เราต้องทำการเช็คก่อน ของจริงก่อนเราวัดหน้างานจริงก่อนว่ามันตรงไหมนะครับทั้งหมดทุกจุดอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะของสี่มุมเนาะอันนี้ก็ไม่ยาก ก็ลองดึงระยะหากันเลยนะครับแล้วก็ลองมาเช็คดูว่า ระยะมันตรงกับ ในแบบไหมนะครับ คือถ้ามันตรงหมายถึงว่าใกล้เคียงเราวัดแล้วว่ามันระยะเนี่ยมันก็ยังอยู่ ในหัวของหมุดนะครับหมุดนี่มันก็ขนาดประมาณสัก10 เซนนะเป็นกลมๆครับ คือถ้ามันอยู่ในระยะเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้แต่ถ้ามันเกินสมมติว่าเราวัดจริงเลยหมดอะอาจจะต้องมีการตรวจสอบหมุดใหม่นะครับ คือถ้าปกติแล้วเวลาเราไปวัดมันก็จะมีคลาดเคลื่อนนิดหน่อยมันไม่ตรงกันนะครับยังไงมันก็ไม่ตรงกันอยู่แล้ว แต่ว่าขอให้มันใกล้เคียงก็คือถ้ามันยังอยู่ในหมุดเนี่ยก็คือว่าใช้ได้ พยายามวัดแล้วก็เราก็ลงตำแหน่งเอาไว้ที่มันตัวเลขมันตรงกับในแบบเพราะว่าเวลาเราวางจริงอ่ะ มันจะได้ทำงานได้ง่ายเวลาเราเช็คกับแบบนะครับ ทีนี้พอเราวัด ระยะของหมุดแล้วครับต่อไปการวางผังเนี่ยเราต้องมาเช็คว่า ตัวบ้านที่เราออกแบบเอาไว้เนี่ยมันวางผัง ของบ้านเนี่ยเขายึดแนวเขตบ้านเนี่ยจากไหนนะครับโดยทั่วไปเนี่ย เขาจะยึดจากหน้าบ้าน เช่นตัวบ้านเนี่ยอาจจะวางขนานกับตัวหน้าบ้านแบบนี้อันนี้ในแบบนี้ ส่วนใหญ่เขาจะขนานให้ตัวบ้านเนี่ยมันขนานกับตามแนวด้านหน้าอาคาร นะครับอย่างนี้แต่บางที่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่าหลังบ้านเนี่ยมันเป็นที่ที่ใหญ่กว่าเขาก็อาจจะวางขนานกับหลังบ้านแบบนี้ก็ได้ หรือขนานกับข้างบ้านก็ได้อยู่ที่ว่า ด้านไหนมันพื้นที่มันใหญ่กว่าสามารถวางผังได้อย่างบ้านตัวเนี้ยมันเขาวางให้แนวบ้านนะครับขนานกับ แนวเขตเราก็อาจจะยึด หมุดด้านหน้าตรงนี้เป็นหลักเพื่อที่เราจะวาง ผังของบ้านนะครับ อย่างตัวบ้านอันนี้นะครับอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ตัวบ้านตัวนี้จะมีgrid line คือ1 2 3 4นะครับจะเป็นตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้และด้านนี้ก็จะเป็น A B C D นะครับก็จะเป็นกรอบตัวนี้จะเป็นกรอบของบ้าน ที่เราจะวางก็คือเราจะวาง grid line เมื่อกี้นะครับ 1 2 3 4 ตีให้เป็น grid ลงไปในที่ดิน อันนี้ก็เป็น A B C D ให้มันตัดกันเพื่อที่เราจะวางตำแหน่งของเสานะครับ เริ่มต้นอย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือ เราจะยึด หาแนวของตัวอาคารก่อน ว่าตัวอาคารนั้น เขายึดจากด้านไหนเป็นหลัก อย่างตัวเนี้ยเขาใช้ตัวหน้าบ้านเป็นหลัก เราก็จะหาหมุด วางลาย ของแนวอาคารเขาเรียกว่าลายแนวอาคารตรงนี้ ขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเปิดเขาเรียกว่าเปิดฉาก การ วางผังก็คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือการออกฉาก เพื่อให้บ้านนั้นมันเป็นได้รูปฉากตามติดตรงนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเวลาเราทำงาน ในที่จริงที่มันไม่ได้เรียบ มันไม่เป็นระนาบแบบนี้ เวลาวางเนี่ยเขาก็ต้องหาระดับ ของหมุด เพื่อให้เวลาวัดระยะเนี่ย มันอยู่ในแนวระนาบนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเขาก็จะ ในการวางผังอาคารเนี่ยก็คือเราจะตีหมุด อย่างตัวนี้ถ้าเราตีตัวนี้เขาก็จะตีหมุดนะครับ ที่ใช้ก็คือเป็นหมุดที่เขาเรียกว่าเป๊กเนี่ยเป๊ก ตอกลงไปนะให้มันค่อมกับ ตัวหมุดเขตที่ดินนะอย่างเงี้ย นะตีหมุดเป๊กขึ้นมาแล้วก็ขึงเอ็น ให้ได้แนวนี้ นะครับ ให้มันค่อมหมุด พอขึงเอ็นแล้วเนี่ยต้องหาระดับ คือเราจับระดับให้ความสูงของเอ็นเนี่ยมันสูงขึ้นมาโดยไม่ติดสิ่งกีดขวาง อาจจะมีพวกดินที่เป็นเนินหรือเป็นหญ้าเป็นต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ให้มันสูงขึ้นมาสัก 20-30 เซนอะไรแบบนี้ที่ให้มันทำงานสะดวกแล้วเราก็ขึงเอ็น นะครับ จากนั้นก็เมื่อได้ลายเส้นแรกอันนี้แล้วเนี่ย ก็จะหาตัวนี้ลายนี้ลายแนวนอนที่มีระยะออกจากแนว ของเขตที่ดินอันนี้นะครับ อย่างในแบบเนี้ย ที่ระบุไว้ก็คือ2 เมตร 17เราก็จะ วัดระยะออกไปนะให้ได้2 เมตร 17แล้วก็สร้างเส้นนี้ขึ้นมา เพราะว่าเราสามารถวัดระยะออกฉากจากนี้ได้เลยนี่2 เมตร 17เราก็สามารถวัดระยะได้เลย เพราะว่าเส้นนี้เรามีแล้ว แล้วก็จะทำการตอกหมุดอันนี้ไว้อีกอันหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็ตีเส้นออกมานะครับ แล้วต่อไปเราก็จะหาเส้นที่ตั้งฉากกับเส้นนี้ เพื่อที่จะ หา grid line ในแนวตั้งนะครับ อาจจะเริ่มจากเส้นนี้ก็ได้ หรือด้านนี้ก็ได้ แต่ตรงเนี้ย ระยะที่มันกำหนดของขอบเขตที่ดินอันนี้ก็คือตรงนี้ มันจะมีว่า ระยะตรงนี้คือ2 เมตร นะครับเป็นตัวกำหนดขอบเขตของตัวผังอาคาร ฝั่งนี้ก็จะเป็นระยะจากตรงนี้ คือเราสามารถ เลือกฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ นะครับ คือเราจะตีเป็น grid line อันใหญ่ก่อน ก็คือเป็นกรอบที่เป็นสี่เหลี่ยมบ้านอันใหญ่อันนี้ ก่อนนะครับเป็นแท่งนี้ เพื่อที่จะหาขอบเขตรวม ของตัวกรอบก่อนว่า ระยะมันถูกต้องนะครับ คือถ้าเราตีกรอบก็คือเราจะหาเส้น ลาย1กับลาย4ตรงนี้ แล้วก็ลาย A กับลาย D ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้สี่มุมที่เป็นกรอบใหญ่ ของบ้านก่อน จากนั้นเราก็จะมาเช็คระยะตรงนี้ ที่เราวางเนี่ยว่ามัน ดึงระยะตามที่กำหนดเอาไว้ตรงนี้ ที่เป็นระยะร่นเนี่ยว่ามันตรงไหม ถ้ามันตรงก็คือใช้ได้ มุมนี้เราก็จะมาเช็คตรงนี้ว่ามันได้ระยะตามนี้ไหม ถ้าเช็คระยะด้านนี้แล้ว มันตรงก็คือใช้ได้ แล้วก็เราจะต้องตรวจสอบว่าผังตรงนี้มันได้ฉากก็คือเขาก็จะวัดทะแยงมุมอย่างนี้ วัดทะแยงมุมหากันแบบนี้นะที่ได้กรอบสี่เหลี่ยมแล้ว ด้านนี้ด้านหนึ่งทะแยงมุมตรงนี้ด้านหนึ่งอย่างนี้ คือถ้า ระยะ เท่ากันก็แปลว่า ตัวของกรอบอันใหญ่อันเนี้ยมันได้ฉากกันแล้วนะครับ จากนั้นถึง พอเราได้กรอบอันใหญ่เนี้ยก็ไม่ยากแล้ว ทีนี้เราก็มาหาลายย่อย เราก็วัดระยะตามกรีดลายตรงนี้ได้เลย ก็วัดระยะเป็นย่อยๆลงมา อย่างนี้ ก็ไล่ลาย2ลาย3อย่างนี้ นะ ตรงลายย่อยตรงนี้ก็คือเป็นลาย B ลาย C แบบนี้ จากนั้นก็ทำการ ดิ่งนะครับ จากจุดตัด ลงไปก็จะได้ตำแหน่งของเสานะครับ เดี๋ยวดูรูปนี้ประกอบก็ได้ นะการออกฉากก็จะทำแบบนี้นะ อย่างนี้เมื่อกี้ถ้าเราตีหมดเป๊กแล้วนะ อย่างเงี้ย เราตีหมดเป๊กอย่างเงี้ย มันจะได้ที่เรียกว่าแนวเส้นอาคารตรงเนี้ย เป็นเส้นแรกจากนั้นเราก็ออกฉาก การออกฉากเนี่ย เราก็สามารถใช้ อันเนี้ยเขาใช้ฉากเลย ฉากทาบ ให้ได้แนวหนึ่งนะ แนวนี้ แล้วก็ ไปขึงเอ็นอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ใช้ปรับนะ ให้ช่างเนี่ยเขาปรับจนได้แนวกับตัวฉากเนี้ย แล้วก็ตอกหมุดริมอันนี้เอาไว้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการออกฉากแบบหนึ่ง นะครับ หน้างานก็จะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ ตีเป๊ก หลังจากที่ได้แนวฉากอย่างนี้แล้วได้ลายหนึ่ง อย่างเมื่อกี้อันนี้เป็นลายแรกเนาะ แล้วก็หาตัวกรอบ ตรงนี้อีกอันหนึ่ง ก็จะได้เส้นที่ตั้งฉากกันมุมหนึ่ง จากนั้นเราก็ไปหามุมอื่น ก็จะเป็นรูปแบบนี้ อันนี้ เนี่ยผัง ซูม เนี่ยเขาจะ พอเราได้ สมมติว่าได้กรอบเมื่อกี้ได้เส้นนี้ แล้วก็ได้ลายตั้งอีกอันหนึ่งอย่างนี้ แล้วก็หาให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ เนี่ยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้ แล้วจากนั้นถึงมาหาลายย่อยๆแบบนี้ นะครับ จุดที่ตัดกันตรงนี้เราก็เอาลูกดิ่งดิ่งลงไป นะแล้วก็กำหนดตรงนี้ก็คือตำแหน่งหมุดของเสาหรือเสาเข็ม ถ้าเป็นฐานรากเสาเข็มมันก็จะเป็นหมุดเสาเข็มที่เราหา นะครับ ก็ ลักษณะของการวางผังก็คือก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของการทำงานหน้างานเดี๋ยวเราจะไป ดูว่าช่างเขามีการทำงานยังไงบ้างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Chaiseri Builder นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู วิธีการวางผังนะครับ เพื่อที่จะทำเสาเข็มนะครับของบ้านนะฮะ การทำวางผังเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้นะมันจะมีเครื่องมือ พวกกล้องนะครับ ที่มันสามารถ วางผังวางหมุดได้เลยนะครับ โดยใช้ กล้องนะครับ แล้วก็มีปริซึม อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันสามารถวางหมุดได้แม่นยำแล้วก็ทำงานง่ายนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูวิธีการวางหมุด แบบดั้งเดิมนะครับ แบบ original นะครับ แบบที่สมัยก่อนที่ยังไม่มีพวกเครื่องมือช่วยนะครับ ดูว่าวันนี้เขา ช่างนะจะมีวิธีการทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ หาตำแหน่งหมุดนะครับ วางหมุด ก็คือเริ่มยังไงก่อน
เราก็เริ่มจากการหาหมุดนี้กับหมุดนู้นครับ เพื่อจะหาการออกฉาก
อันนี้ก็คือหมุดเขตเนาะจากหมุดเขต
ครับหมุดเขตกับท้าย
อันนี้มันมีหมุดหนึ่งแล้ว แล้วก็หาอีกหมุด มันก็จะมีคู่ของมัน
ใช่ครับ
เราก็จะได้ลายของแนวเขตหมุดนี้
ครับแล้วเราก็
เสร็จแล้ว
ขึงเอ็น
คือ N
หมุดนี้กับหมุดนู้น
หมุดนี้กับหมุดโน้น
แล้วเราก็ดูตามแบบว่า แบบอะ เราจะเอาเข้าไปด้านในอะศูนย์กลางกับหมุดเนี่ยระยะห่างเท่าไหร่
เสร็จแล้วเราก็วัดระยะออกมา
ครับระยะออกไปใช่
คร่าวๆก่อน คร่าวๆก่อนเพื่อที่เราจะตีผัง
ใช่ครับผม
ตีอันนี้ที่เขาเรียกว่า
ตีบาร์ครับ
ตีบาร์
เพื่อหาระยะ
หาระยะคร่าวๆไว้ก่อนหาตำแหน่ง
หาตำแหน่ง
เราก็จะตีบาร์ออกไปตามระยะที่อยู่ในแบบเนาะ
ตามระยะ ใช่ครับผม
แบบเอาคร่าวๆก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ตีออกไป2แนว2ลายเนาะตาม grid line
สองลายครับถ้าลายนี้เราต้องการ
อันนี้ก็เหมือนกัน จากออกมูลแล้วก็ออกมาหมุดนี้
ใช่
เท่ากันก็จะตีระยะไปเรื่อยๆแล้วก็ตีบาร์ขึ้นไป
ตามแบบ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วพอ
ก็ทำการออกฉากใช่ไหม
ใช่ครับเราก็เริ่มจากที่เราจะหาฉากจากแนวไหนที่เราเลือกไว้ เราเลือกจากด้านนี้
แล้วเราออกฉากจากตรงนี้
เราก็วัดจากตัวนี้เข้าไปหาตัวนู้น แล้วก็จากหมุดนู้นไปหาเส้นนู้นให้มันได้แนว ขนานกัน
ให้ได้เส้นขนาน
ครับให้ได้เส้นขนาน
เสร็จแล้วก็ทำการออกฉาก
แล้วเราก็ออกฉากตามที่แบบจากหมุด สมมติจากหมุด2 เมตรเราก็มาหาตรงนี้2 เมตร2 เมตรปุ๊บเราก็ มาร์กไว้ พอเรามีเส้นเมนอยู่แล้ว1 เส้นใช่ไหมครับ เส้นเอ็นเส้นเมน แล้วเราก็มาตีตะปูแล้วเราก็ดึงเอ็น เสร็จ เราก็มาหาฉากมุมนี้
แล้วก็ เราทำการออกฉากโอเค
ครับทำงานออกฉากมุมนี้ เราก็ฉากวาง
หาฉากได้แล้วก็ออกฉาก
พอได้ฉากแล้วเราก็ตีตะปู
เราก็จะได้ แนวออกทั้งสองด้านแล้ว
ใช่ครับผม
ถูกไหม จากนั้นเราก็ทำ ตีบาร์ก็วัดระยะไปตามบาร์ย่อยๆย่อยๆย่อยๆโอเค
ใช่ครับ ใช่ เดี๋ยวนะ
เอายัง
เดี๋ยว
ถ่ายรับน้ำ
เอายัง
ทำไง โอ้เหยียบโทษที
เดี๋ยวเอาไว้
เดี๋ยวนะ
อ๋อจับให้ระดับน้ำอยู่ที่ตำแหน่งที่เราวางไว้เนาะตะปูเนี่ยเนาะ
ครับ เอา
แล้วเราก็มาดูอีกอันหนึ่งให้มันเท่ากัน
คิด
อย่าดูอย่าเพิ่ง
นะอันนี้มาให้เท่ากันแล้วแล้วเราก็ขีดไว้ ก็คืออันนี้ระดับจะได้เท่ากัน โอเค เทคนิคการตอกตะปู เรา ตอกไว้ก่อน สักครึ่งตัว
โอ้ไม้
ตอกไว้ก่อนครึ่งตัว
โอ้
มือตัวเองแล้ว
กำลังอุตส่าห์ถ่าย
เก่ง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 
หมดเสียภาพโคตรหมด
ต่อไว้ก่อน
เด็กตัว
อ้าว
มันเป็นไรเนี่ยเฮีย
เสียไปสองแล้วครับ
เดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรไม่ต้องเก่งครับไม่ต้องเก่ง
ครับ นี่แหละเท่าแก่หมาเป็นอย่างนี้แหละ
เป็นอย่างนี้แหละ
ครับ
ทุกที
เสร็จแล้วก็เอาทาบเราตีไว้ก่อนสักครึ่งหนึ่ง
เอายังว่า
แล้วก็ใส่ระดับเรามีระดับของเราเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มาตีย้ำอีกทีหนึ่ง
แข็ง
มันทะลุแล้วมันจะแข็งยังไงอะ ไม่โดนนะ
แข็งตัวหลมันแข็ง เด้ง
มือนะ อีก
อีกสองเส้น อีก
เรื่อยๆเรื่อยๆบอก
หาฉากนะครับอันนี้
อีก
ปรับระดับ
อีก
ปรับแนวหา
มาอีก
ตามแนวฉาก
เรื่อยๆเรื่อย
การปรับระดับเอ็นนะครับ
ๆเดี๋ยวเบาเบาเบา อีกนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ครับอันนี้ได้ฉากเรียบร้อย หลังจากเราวาง บาร์ของ grid line เสร็จหมดแล้วนะครับ ตอกเสร็จหมดแล้ว มี grid line มันจะมีสองด้านหากันนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นด้านหนึ่งจะให้เป็นตัวเลขครับ1 2 3 4 5อย่างเงี้ย อีกด้านหนึ่งจะให้เป็นตัวอักษร A B C อย่างเงี้ยครับทีนี้มันก็จะตัดกัน พอเป็น grid line เนี่ยเราจะมีวิธีเช็คว่าเราวางถูกหรือเปล่านะครับเช็คฉาก เราจะเช็คด้วยการ วัดทะแยงมุมนะครับสองมุมหากัน ถ้าได้เท่ากันก็คือแสดงว่า ตัวที่เราหานั้นมันได้ฉากนะครับ วัดมุมนี้นะครับได้
3 เมตร
13 เมตร
13
13
13
อีกด้านหนึ่งครับ เราก็มาเช็คดู อีกด้านหนึ่ง นะครับมันก็ได้ 13 เมตร
13 เซน
13 เซนนะครับ ก็ประมาณมิลนึงเราลองขยับไปตรงมุมหน่อย ขยับให้ตัวเลขอันนี้มันเข้ามุมนี่มันไม่เห็นตรงมุม นี่ ครับก็ขาดไปประมาณมิลนึงนะครับอันนี้ก็
โอเค
ถือว่า ครับอันนี้
กลับมาหน่อย
ดึงระยะระหว่าง grid line ย่อยนะครับ
อ่ะ
ในแต่ระยะหลังจากได้เราได้ ผังกรอบรวมแล้วเราก็มาหาเป็น grid line ย่อยๆ
ตัวสุดท้าย
4 เมตร
นะฮะทำเป็นล็อกๆทีละช่องทีละช่อง
10
มีเป๊ะ
ได้ไหม
เอ๊ะ
เป๊ะ
ขอจับ10 ใช่ไหม
นั่นแหละ
ครับจับ10 ครับ
โอเคจากเรา
ก็นี่ไงมันทำให้เขาสังนั่นไง
ตี bar grid line ได้แล้วนะครับเรา ก็จะ
ถึงเอ็น
ขึงเอ็นนะครับขึงเอ็นเพื่อหาขึงเอ็นระหว่าง grid line นะครับเพื่อที่จะลงหมุด ออกฉากนะ ขึงเอ็นไปฝั่งโน้นนะครับก็จะเป็นแนวของ grid line นะครับเส้นนี้ โน้น
เอาเลย
แล้วเราก็จะตีขึงเอ็นออกจาก บาร์ของ grid line ด้านข้างนะครับ อีกด้านหนึ่ง
อะไรต้องถึงให้หมดอะ
ให้มันตัดกัน
ป้องมันกินยังไงวะ
ให้เส้นมาตัดกัน นี่ก็จะเป็นจุ
หมดที่ไหนนะมึงดูด้วยนะ
ดที่เราจะวางหมุด
ถึงให้หมดทุกบาร์เลย
เดี๋ยวเราจะดิ่งนะใช้ดิ่งลงไป
เดี๋ยวได้ดิ่งทีเดียวได้กลับบ้านเที่ย
หลังจากเราได้ grid line
ปูไปไหนล่ะ
ที่เป็นตำแหน่งหลุมนะฮะมันจะได้เป็นกากบาทแบบนี้นะครับแล้วก็
ค้อนล่ะ นายไม่เอาค้อนไปล่ะ
ดิ่ง
ที่เกณฑ์น่ะที่ตูดเกณฑ์นั่นก็ได้น่ะเคาะเลยน่ะ
นะใช้ดิ่ง ลงมาก็จะได้จุดที่
กลับมาเส้นนี้
เป็น เสาเข็มนะครับ
ช่วยกันจับมันจะได้นิ่งๆ
ปล่อย ขอเลยทุกคน
ระวังฟองติดตักแดดแล้ว
ครับเสร็จแล้วก็ ตอกตะปูนะครับผูกเชือกแดงไว้จะได้เห็นชัดๆ